รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ มื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาเฮ็ด อั่น ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อ่า วัตถุดิบหลักๆเราก็มี มีตีนไก่นะครับ ตีนไก่ผมก็เอาไปต้มน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อที่จะให้มันบ่ บ่คาวนะ บ่มีกลิ่น แล้วก็ทำความสะอาด ผมมัก อั่น เปื่อยๆนะครับเนาะ ก็เอาไปต้มโดนแหน่ บัดนี้มาเบิ่ง อั่น เครื่อง เครื่องตุ๋นเราเลยครับ ก็สิมีตะไคร้ รากผักชี ใบมะกรูด เอ่อ ข่า กระเทียม แล้วก็อันนี้เขาเอิ้นอิหยังน้อ นึกบ่ออก <laughs> ผ่าน <laughs> แล้วก็เครื่องปรุงก็ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ มีซอสหอย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีไว้โรยตอนที่ตุ๋นเสร็จแล้วครับ กับ อั่น พริก พริกขี้หนูสวนสับ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสัน ซีอิ๊วดำ เอาเรามาเริ่มต้มกันเลยครับผม อ่า ต้มน้ำไฟกลางไว้พร้อมตุ๋นแล้วครับ มา เรา เรามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลย ต้มน้ำไฟกลางนะครับ ผมก็ใส่เครื่องตุ๋นลงไปเลยครับ นี่ เครื่องตุ๋นผมก็แนะนำไปแล้วตอนแรก ใส่ลงไปเลย แล้วผมก็จะใส่ตีนไก่ที่ผมต้มให้มันเปื่อยก่อนหน้านี้แล้ว ผม ผมมักเปื่อยๆนะครับ ผมก็เลยต้มไว้ก่อน ใส่ลงไปเลย อืมแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับ ซีอิ๊วดำ อันนี้ก็เป็นที่เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ เป็นน้ำออกน้ำตาลถึงดำเลย แล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปเลย น้ำปลา แล้วก็ซอสหอย นะครับ ซอสหอย ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ น้ำตาลปี๊บครับเพิ่มเพิ่มความหอมครับ ของเขาจะได้ออกรสหวานๆหน่อยนึงแล้วก็มีความหอม ครับน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตุ๋น ไปเรื่อยๆครับ ตุ๋นจน เครื่องเทศเขามีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากที่ต้มมาได้ หลังจากที่ต้มมาได้ประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนาทีครับพี่น้องเบิ่งสีสัน ตีนไก่ก็สิเปื่อยไปเรื่อยครับเพราะว่าหนุ่มอ๊อบมักมักแบบเปื่อยๆครับนี่ได้กินง่ายนะเพราะตีนไก่มันตีนใหญ่เติบเลยครับ ใส่ใหญ่นะครับตีนไก่ นะครับ สีสัน หลังจากที่ต้มมานะครับโดนเติบเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ครับสีสันเป็นได้กินปะ เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวต้มเสร็จแล้วผมก็จะเอาลงไปใส่ผักผักโรยหน้ากับอัน พริกที่เราอั่น อ่าโขลกหยาบไว้นะครับหั่นไว้พริกที่เราหั่นไว้ อืม พริกขี้หนูสวน นะครับ เดี๋ยวผมชิมน้ำมันก่อนครับ หลังจากที่เราปรุงไปตอนแรก ว่ารสชาติที่ออกมาดีป่ะ อืมโอเคเลยพี่น้อง เข้าท่าอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเอาหม้อปรุงหม้อลงนะครับเพราะว่าตีนไก่เขาก็เปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไป จัดจานกันเลยครับ จัดถ้วย พร้อมเสิร์ฟครับ หน้าตา ต้มซุปเปอร์ตีนไก่สไตล์หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ ผมก็จะโรย ด้วย อ่าผักผักชีจีนนะครับแล้วก็ผักอันชีฝรั่ง โรยลงไปเลยครับ แล้วก็พริกขี้หนูที่เราที่เราหั่น ที่เราหั่นไว้ครับ สับหยาบ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวนิดนึงครับ เพิ่มความหอมเปรี้ยว นะครับ นี่นะครับหน้าตาที่ผมปรุงเสร็จแล้ว นะครับจะประมาณนี้นะครับต้มซุปเปอร์ตีนไก่สไตล์หนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆนะพี่น้อง ม รสชาติ อันนี้สูตร เข้มข้นของสไตล์หนุ่มอ๊อบ สำหรับคลิปนี้ หนุ่มอ๊อบก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ